สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทย สายเปตอง อันนี้ให้ชมเปตองคู่ทั่วไปเสียสองแต้มเลยพี่ เสียแต้มต่อสองแต้มเหรอ พี่สันนี้เป็นทีมชาติเคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วเสียแต้มต่อสองแต้ม อันนี้ไม่จำกัดทีมชาตินะครับแต่ต้องเสียแต้มต่อ เขาก็ถือว่าแต้มนำเฉยๆ เข้าดีด้วย เนี่ยตีเปตองแม่นมาก ท่ายืนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่าตีไม่เหมือนกัน น้องก็ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ไม่ได้นี่หรอก <laughs> ไม่ถึงหรอกนะ
ฮัลโหลน้องอ๋องน้องอ๋อง อ๋อง
ดูลูกเข้าเข้าครบสามลูกไหม
น้องอ๋องน้อง บิน
โอ้ไม่ครบครับ
จับฉลากเลยผมจะเอาเต็มสนามเลยจับฉลากแจกให้หมดเลย
ลูกที่สามหลุด
เดี๋ยวตอนนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะตอนนี้นับหนึ่งสองสามก็เป็นชื่อใครถ้าไม่มาสละสิทธิ์เลยนะครับ เนี่ยเป็นหนึ่งสองสามผมจะนับช้าๆไม่นับเลย
กล้องเข้าเปลี่ยนครับลูกนี้ นี่ก็หนึ่งในร้อยเหมือนกัน ดูพี่สันติ โอ้โห จอดนี่ได้เปรียบลูกจอดอีกต่างหาก <laughs> จะได้ดูบาทเดียวตีมั้งถ้าเปลี่ยน
อาจจะขออนุญาตนะครับพอดีน้องเจพิจิตร
โอ้มีสองลูกด้วย
บินบินมาจากพิจิตรเลยไงยังไม่มีชื่อในรายไม่ได้ยังไม่ได้เขียนชื่อเดี๋ยวส่งให้นะครับเจพิจิตรใช่ไหมครับชื่อนี้นะครับ
เดี๋ยวดูบาทเดียวตี
เขียนชื่อขึ้นตัว
เข้าไปต้องดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอาใส่ชื่อลงไปให้นะครับ เอาโอเคเอาไอ้ครับพี่เอาเอา เอาสวีทโฮมสวีทโฮม สวีโฮมน่าจะมีแล้วป่ะเดี๋ยวสวีทโฮม
โอ้โดนครับ
เอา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 แม่มาเลยครับแม่ไปเอาเอาเรื่องนี้ต้องมา
ตรงนี้กล้องต้องไม่หลุดนะครับพอเสียสี่แต้มอยู่
ใส่ชื่อเฉพาะ สวีโฮมครับเอา พี่ต้อยที่ได้ได้ไปแล้วไม่ต้องจับนะครับพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาต้องจับชื่อจับชื่อ
ตรงนี้จะเข้าได้ไหม โอ้ลูกนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะให้เข้าหรือตีครับ
เอาเพลงก็เอาเอา
ลง เขาให้เข้าครับ
ถ้าไปที่ใส่ชื่อไปแล้วเช้าเนี่ยใส่ย่างใส่แล้วแต่แล้วเข้าเกียรติแล้ว
โอ้เข้าไปตองดี ไม่รู้ได้กี่แต้มดูขึ้นแต้มกันนะ
ห้าห้าห้าคนเดียวห้า
ผู้ได้ห้าแต้มเลย
เอาเอาตัวเองได้มีชื่อตัวเองไหมจับมาแล้ว
ก็แต้มต่อสองแต้มมาแซงเป็นห้าแต้มแล้วครับตอนนี้
เอาน้องปอนครับน้องปอนครับน้องทีมอะไรทีมมุกเหรอน้องมุกน้องมุกครับน้องปอนจับฉลากครับผม หรือจะให้ให้น้องมุกจับแทน น้องมุกจับแทนไหมครับ เอาวิ่งมาแล้วปอนไปเล่นไปเอา เอาสปอนเซอร์ให้ไปเล่นครับเดี๋ยวสปอนเซอร์จับเองครับเฮ้ยวันนี้น้องมุกจับไปเยอะเลยอ่ะ ขอเล่าอีกได้ไหม น้องมุกทดสอบครับ
ดูบาทเดียวเข้าเข้าไปตองดี
ได้เบอร์อะไร พี่พี่ก็มีเบอร์ให้มาครับหนึ่งห้าหมายสอง
วิ่งเข้ามาเอง
เบอร์หกครับพี่จะได้เบอร์ห้าครับ
มานะ ดูกล้องตีนะ
อ่าได้แล้วครับโอเครับรับมอบเลยครับรับมอบเลยครับ
โอ้ยกล้องตีไม่โดน
มาครับโอเคอะไรก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้น้องมุกเป็นพรีเซนเตอร์เป็นตัวเลย
กล้อง ก็แค่ขยายโซน
น้องมุกบอกจะเอาโซจูให้ได้
นี่เข้าแล้วเข้ามาได้พี่ตันก็
เอาเบอร์ต่อไปครับผม เดี๋ยวครับเอาไม่จี๊ด
น่าจะตีสามลูกโดน เต็มจะดู
หรือว่ากตัญญูครับเมื่อกี้อาจจะฉลาดครับเอ้ยเฮ้ยอันนี้ พูดมาทำได้แล้วคนอื่นนะผ่านแล้วป่ะ
ดูพี่สัน
เฮ้ยให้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 น้องเทเลย
ดูลูกตี
นี่จะได้ดูแล
ตีจอดเพื่อ
ถ้าเป็นจริงแต่ผมไปเรียนอะไร ถ้าได้เบอร์หนึ่งก็ต้องไปเป็นติมนั่นแหละครับไปแลกกับพี่ที่ดูที่เบอร์หนึ่ง
ดูนะครับ
อ้าวเจมส์นะเจมส์เจมส์พิจิตรครับมาจับด้วยตัวมือมือตัวเองนะครับผม
ชอบ ลูกออกด้วย
เอาเบอร์สิบแปดน่าจะเป็นอยู่แถวๆนี้
กล้องจะทำอะไร
ร่มร่มตรงนี้ร่มตรงนี้ร่มอยู่ที่ที่ลุงที่ดูนะครับ
ตีจัน
ร่มไปตรง
เหมือนจะตีแก่นนะครับ เล็งๆเหมือนจะตีแก่นนะถ้าตีไม่โดนเกือบถึงแพ้ครับลูก
สิบสี่ แปดสิบแปดพระครับโอ้โหได้ลงไปตอนอยู่บนนี้ โอ้โหสิบแปดพระ อันนี้หลวงพ่อรวยครับแต่คนคนพระไม่รู้จะเอา เอาหลวงพ่อพัดนะครับโอเคสาธุอุปกรณ์ก็ได้
เหลือลูกเดียว
อย่าลืมนะอย่าลืมนะจะเป็นบุญนะ
โอ้ไปต้องถึงแพ้บาทเดียวเหลือสองพี่สันเหลือสอง หกลูกอยู่ในสนาม
ไม่ใช่ไม่ใช่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์มอบโอเคครับ
จะดูนะครับว่าน้องเขาจะซุกไว้ตรงไหน
พี่มันยังยังไม่ได้จับใช่ไหมเนี่ย พี่ไปเลย โอเคครับเดี๋ยวเขาพักครับ บัตรเจบัตรเจ
ดูพี่สันตีลูกนี้ครับ
เจมีพระยังอยู่ยังอยู่
โอ้
ต่อไปของคนรวยครับ
ลูกนี้ไม่ตาย
นะครับเจจับครับ
สองสามสี่ห้าแต้มเป็นสิบ สองรอบสิบแต้ม เอาให้ดูคู่นี้ครับ
นางฟ้าชาลีครับ
คู่เต็งแชมป์สันกับบาทเดียว
พี่ต้อยแล้วก็พี่โอเตรียมเลยครับโอ้โหใช่ป่ะอ่าพี่ต้อยแล้วก็พี่โอครับพี่ต้อยอยู่ไหนครับสองคนเลย
เข้าไปต่อ
พี่พี่ต้อยอยู่ไหมครับพี่ต้อย
ดูลูกเข้า
หลับเหรอ
อีกลูก ไม่เปลี่ยนครับ <laughs>
นางฟ้าชาลีครับต้อยนางฟ้าชาลี หลับฮะหลับเป็นพระสิทธิ์ครับพระสิทธิ์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังล้มนะครับระวังล้ม โอ้โหใครไปปลุกมันเนี่ย เบอร์ครับสิบสี่ น่าจะลงน่าจะลง
ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ ชอบ
เออเอาเข้าไปครับ
ไม่เปลี่ยน
รับจุดจากที่ไหนมีพี่ดวงที่นั่นครับสาธุครับ นึกว่าอยู่ใกล้ๆพี่โอครับโอ้โหนี่ นี่พี่ปีเตอร์ผมจับชื่อพี่โอได้เลยทีเนี้ย
โอ้เปลี่ยนเหมือนกันครับ
เอามีพัดลมที่หมุนอีกตัวนึง
แค่บอกว่ามันเปลี่ยน
พระเปล่า
ดูลูกตี ตีพลาดลูกแรก
โอ้โห
ระยะไกลพอสมควรน่าจะเก้าเมตรนะ ตีพลาดลูก แต่ได้เปรียบลูกอยู่เยอะเหมือนกันนะ กันดั้ม
เอาจับเลยนะจับเลยจับให้หมดเลยอีกห้าอีกห้าเบอร์
ลูกทีมล่วงหมดยัง ฮะ
ส่งไปอีกทีสอง
นั่นแหละล่วงหมดยัง
ยัง
โอ้โห ส่งไปทำไม
ไอ้นี่เดี๋ยวเปลี่ยนตัว
ดูครับ
พี่พี่ดวงนำอยู่เปิดเปิดไปยัง
เปลี่ยนตัวไหนอีก
เอาพี่เมฆมาคู่พี่ตาล
ครับ
เหรอ
โอเค
ไม่เปลี่ยน กล่องต้องช่วยเข้าคุม
ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์
นี้ด้ำนี้นี้ไป ก็จะตี
วันนี้วันนี้ดูดูอยู่พ่อเจม
อ่าดูกล้องจะตีครับลูกนี้
อยู่พ่อเจม
ป๊อก นึกว่าจอดไปแล้ว
อย่าแซวฮะเดี๋ยวมี
ดูนะครับ
อย่าแซวว่ามีเกม
ดูมือเข้าก็จะเข้า ป๊อก
เรียกถ้ามีก็แจ้งให้เบียร์สองอ่ะ
หลุด
เออเชื่อพี่เมย์ก็ไม่ตอบ เสียง สามไมค์เลยนะ
<laughs> เพิ่งหลุดเพิ่งเพิ่งหลุดครั้งแรกครับ มือตีบอกไม่เป็นไรมือตีก็หลุดหนึ่งลูกละ สองหัวสิบแต้มครับผมก็ว่า
เอาสับสนครับสับสนอยู่ไหนครับ
น่าจะเกมรอบนี้
สับสนอยู่ไหมครับสับสน
เปลี่ยน
สับสนไม่อยู่ครับผู้ทีมนะครับผมถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
สั่งตี
ผู้ทีมอยู่ครับ เอาสับมาไหมครับสับสนชูมือครับ
ต้องต้องตีโดนนะครับลุงถ้าไม่โดนนะมีถึงเกม
เอางงนะงงงง เอางงให้ผู้ทีมเลยนะครับโอนลิขสิทธิ์ให้ผู้ทีมเลย
ต้องโดนนะครับโอ้ยมีถึงเกมครับเปตองลูกนี้ คงจะเกมแค่สามไม้สามรางนี้แหละครับ
ต้องมาใส่หมวกสีชมพูก่อนเพราะเมื่อเช้านี้บอกแล้วฝนไม่มีสีชมพู
พอพิสันเหลือลูก
เออผู้ทีมเขามีเสื้อไปเอา
จะไปซุกอยู่ตรงไหน
ไปหมวกสีชมพูก่อนเดี๋ยวคน
ต้องซุกลูกนี้ให้ได้ครับลุ้นให้พิสันเขาหลุด ถึงจะรอด
เนี่ยผู้ทีมเขาสละหมวกให้มีชื่อสับสนนะครับ
หมายนี้ ไม่รอดครับเกมเรียบร้อยไม่ได้เชิญสองหัวครับไม่ใช่สามสามหัว สามรางเกม เป็นว่าทีมพี่สันกับบาทเดียวชนะ
โอ้กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเป็นบอกคนแบบผู้หญิงนะแบบ
ทีมน้องก้องไว้
ว้ายแกใคร